ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RUBSARB Production นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน แล้วก็ก่อนเราจะมาเริ่มรีวิวกันเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่เสียงอาจจะออกดูอุ้ยอี้นิดนึง เพราะว่าเป็นหลับ เป็นไม่ได้เป็นหลับ เป็นหวัดรับปีใหม่เลย เขามีแต่สวัสดีปีใหม่นี่กูสวัสดเลย <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น จริงๆอ่ะมีเยอะมาก มีเยอะมากๆ อันนี้ผมเลือกช็อกโกแลตที่เป็นแบบกล่องนะครับ แล้วก็หาซื้อง่าย เลือกจากราคา ช็อกโกแลตที่เลือกมาเป็น selection ที่อร่อยในราคาที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้ว selection ของผมเนี่ยแน่นอนราคาต้องมาก่อนแรกมาดูอันแรกกันก่อน นี่เลยอันนี้ ช็อกโกแลตอโปโลรสสตรอเบอรี่จากเมจินะครับ อันนี้เนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่เขาเรียกว่าอะไร ช็อกโกแลตที่ไม่ค่อยจะได้กลิ่นช็อกโกแลตอะแต่คือทุกครั้งที่เราซื้ออันนี้มาเนี่ยซื้อมากี่ทีเนี่ยกะว่าเอ้ยเนี่ยเปิดมาเก็บไว้ใส่กระเป๋าหลังอะแล้วก็ค่อยๆกินทีละเม็ดทีละเม็ดอะเปิดมาทีไรอะเปิดมาเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้นนี่นะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะดังอยู่ น่าจะเคยเห็นกันเยอะแล้ว อืม เข้าปากเมื่อไหร่หยุดไม่ได้หมดกล่องเมื่อนั้น อันนี้เนี่ยจะเราจะได้กลิ่นเราจะได้รสชาติช็อกโกแลตน้อยมากนะครับ แล้วก็รสชาติส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นนม เพราะว่ามันผสมเยอะมาก แล้วก็ระวังแคลอรี่นิดนึง เพราะว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยแคลอรี่เยอะมากๆ ต่อไปนี่เลยครับ อัลฟอร์ด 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 เห็นมันอย่างนี้นะครับ มันอยู่ในราคาร้อยเยนประมาณยี่สิบเจ็ดบาท ไม่ก็ประมาณสามสิบบาท แล้วแต่ rate อัตรานะครับ แต่อัลฟอร์ดเนี่ยเป็นช็อกโกแลตร้อยเยนที่ดูค่อนข้างจะพรีเมียม แล้วก็ volume ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ไม่มีเงินแต่อยากกินช็อกโกแลตเนี่ยแนะนำอัลฟอร์ดนี่หน้าตามเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีรูปเรือ ข้างหลังเนี่ย จะเป็นเอ่อบิสกิต จะกินคู่กัน อืม มันจะมีวิธีกินสองวิธีนะครับ คือเอา chips อยู่ข้างล่าง เอาช็อกโกแลตอยู่ข้างบน จะได้อีกรสหนึ่ง แล้วก็แค่เรากลับด้านเนี้ย มันก็จะได้อีกรสหนึ่ง อีก texture หนึ่ง อ่า อร่อยหวานมันกรอบในราคาที่มันควรจะเป็น แล้วก็ใน volume ที่มันให้มา มันคุ้มค่าที่มันคุ้มค่ากับหนึ่งร้อยเยนยี่สิบ ยี่สิบบาทอะสิบสองชิ้นนะครับ ไอ้ใหญ่ๆเมื่อกี้สิบสองชิ้น คือซื้อมาทีหนึ่งอะคุ้มอ้วนเลย เอามาอันต่อไป นี่นะครับ ไพโนมิ ไพโนมิ ไพโนมิเนี่ยมีวิธีกินหลายอย่าง มันสามารถเอาไปเวฟก็ได้นะครับ แล้วก็ สามารถกินเปล่าๆอย่างนี้ได้เลย นี่เปิดมาหน้าตาเป็นงี้ ข้างในก็จะมี งุ้งงิ้งน่ารัก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีลายอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วเวลาแกะนะก็ให้ฉีกอันนี้ขึ้นมา ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เอ่อ texture มันจะเหมือนพายนะครับอันเนี้ย คือมันจะไม่ได้ไม่ได้เป็น crunchy อ่ะ อืมยังเป็นแป้งแบบ แป้งร่วนๆหน่อยนะ ข้างบนนะครับข้างบนของอันเนี้ย อันนี้มันถลอกหมดแล้วมันจะโรยด้วยน้ำตาลนะครับแล้วก็จะเป็นแป้งเกรียมๆนิดนึง อันนี้เนี่ยกินธรรมดาก็อร่อยนะครับแต่ก็ที่สำคัญของมันเนี่ยคือพอมันเอาไปอบเราจะได้ออกมาเป็นพายเลยเป็นพายที่เวลาแกะข้างออกมาข้างในแล้วมีช็อกโกแลตเยิ้มออกมาเอามาผสมกับไอติมก็ได้เอามาเป็นท็อปปิ้งไอติมหรือว่าเอามาเป็นท็อปปิ้ง sweet อันอื่นได้หมดเข้าหมดอืมอันนี้คือข้อพิเศษของลอตเต้พายโนมิอันนี้เนี่ยจะราคาเนี่ยจะแพงขึ้นมาหน่อยคือราคาเนี่ยจากปกติกล่องหนึ่งที่ผมรีวิวเนี่ยจะประมาณร้อยเยนสามสิบกว่าบาทใช่ไหมอันนี้จะขึ้นมาเป็นประมาณสองร้อยสามสิบเยนไม่ก็เกือบเกือบจะหนึ่งร้อยบาทแปดสิบ แปดสิบห้าบาทประมาณนี้ส่วนข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีอ่าวิธีกินหลายอย่างฮะมันมีเขียนแบบว่าไว้ประดับบนเค้กอะไรงี้ก็ได้ว่าไปมีวิธีกินหลายอย่างเป็นสีสันของช็อกโกแลตที่อันอื่นไม่มีเราเอาอันเนี้ยลองลองไปอบในไมโครเวฟดูสักชิ้นหนึ่งไปอบไมโครเวฟมาเมื่อกี้นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่รู้ไม่รู้จะเห็นไหมนะ กลิ่นเนี่ยหอมโชยขึ้นมา นี่ครับช็อกโกแลตข้างในมันจะเยิ้มออกมาอย่างเงี้ย อืม อืมอร่อยเวฟดีกว่าไอ้เมื่อกี้เวฟดีกว่าจากแป้งแป้งร่วนๆอย่างเงี้ย มัน รู้สึกถึงรสชาติของความเกรียมของมันอะแล้วพอแบบ ยิ่งมีแป้งเหมือนเรากินขอบหรือเหมือนเรากินขนมปังแล้วไปโดนขอบแป้งนิดนึงอะรสชาติมันมันอย่างนั้นเลยอะอืมคือมันอร่อยจริงยังไงก็ต้องเวฟ ไพนะครับไพโนมิไม่ใช่ไปโนมินะครับถ้าเป็นไปโนมิเนี่ยมันจะแปลว่านมผลนมเอ่อผลของนม <laughs> กินแล้วนึกถึงผลปีศาจวันพีซ ผลนมต่อมา ลอตเต้ควาล่าโนมัชอันนี้ที่ไทยมีแน่นอนมีขายแน่นอนแต่ยังไงผมก็ให้มันขึ้นอยู่ใน top rank ช็อกโกแลตที่คนมาที่ญี่ปุ่นควรจะกินรสชาตินะครับรสชาติที่ไทยโอโอเคอร่อยจริงอร่อยมากๆแต่อยากให้ลองมาซื้อกินที่ญี่ปุ่นดูสักครั้งหนึ่งผมว่ารสชาติที่ไทยกับรสชาติที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันเอาจริงไม่เหมือนกันจริงๆที่มันเด็ดจริงๆอ่ะคือนี่ครับดีไซน์บนตัวหมี ดีไซน์บนตัวหมีมีประมาณห้าร้อยกว่าดีไซน์ ห้าร้อยกว่าดีไซน์แล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยถึงขั้นว่ามีโอทาคุโคอาล่าโนมาชคนที่สะสมลายบนโคอาล่าโนมาชเนี่ยให้ครบห้าร้อยลายอะลายมันจะมีหลายลายนะที่ยิ่ง rare เขาเรียกว่าอะไรยิ่งหายากมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ลายมั้งที่หาแบบหาไม่ได้เลยก็จะมี collector แล้วไม่รู้นะไม่รู้ว่าพอเปิดมาเจอลายอันนั้นแล้วเอาไปขายจะได้ตังค์ หรือเปล่า เนี่ยแหละครับนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วยังมีลายที่ทำมาให้คนที่กินน่ะ entertain สะสม เอามาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสองอันนี้นะครับ คิโนโกะโนยามะกับทาเกโนโกะโนซาโตะ อ่า สองอันนี้ อยู่ในอันดับหนึ่งของผมถามว่าทำไมต้องสองอันนี้นะครับเพราะว่าเลือกไม่ได้ว่าอันไหนอร่อยกว่ากันเลือกไม่ได้จริงๆว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน มันอร่อยเท่ากันแล้วมันอร่อยมากพอๆกันจนมีกระทู้บนนิจันญี่ปุ่นเขาเรียกว่านิจันนะเหมือนพันทิปญี่ปุ่นนะมีกระทู้พันทิปญี่ปุ่นเถียงกันเลยอะเถียงกันเปิดสงครามกันว่าอันนี้หรืออันเนี้ยอันไหนอร่อยกว่า เออแล้วก็ผลออกมานะครับผลออกมาสำหรับเอ่อการเถียงกระทู้เออการเถียงกระทู้ยังมีผลออกมานะผลออกมาว่า อันนี้ คิโนโกะโนยามะชนะครับทั้งทที่แม่งเป็นค่ายเดียวทำนะเออแต่ไม่รู้มันจะแข่งขันกันเองทำไมเนอะแต่อันนี้ชนะอันนี้และเหตุผลที่อันเนี้ยชนะไออันเนี้ยเพราะว่านี่เลยครับเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู อ่ะดูจากอันนี้ก่อนอันนี้หน้าตามจะเป็นงี้นะมันจะเป็นเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไผ่อะต้นไผ่เล็กๆอะหน่อไม้เออนี่เป็นหน่อไม้ และเหตุผลที่ เห็ดชนะหน่อไม้นะครับคือรูปร่างของมัน เขาบอกว่า ถ้าอยากกินให้มือไม่เปื้อนเนี่ย เห็ด กินแล้วมือไม่เปื้อนเพราะว่าเห็ดมันมีที่จับข้างล่าง แต่ถ้าหน่อไม้เนี่ยถามว่ามันมีที่จับจริงแต่ยังไงนิ้วเราก็ต้องไปโดนช็อกโกแลตทำให้มือเราเปื้อนนั่นแหละครับคือเหตุผลที่คนเถียงกันสองฝ่ายแล้วให้อันเนี้ยชนะเพราะว่ากินแล้วมือไม่เปื้อน อืม คือรสชาติเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันแบบเหมือนกันเดะเลยอร่อยเหมือนกันครับเป็นช็อกโกแลตรสนม แล้วก็ บวกกับความพอดีคำบวกกับ volume บวกกับราคาที่เขาจำหน่ายเมจิเนี่ยขึ้นชื่อมากเรื่องทำนมใช่ไหมแล้วก็ขึ้นชื่อมากเรื่องทำช็อกโกแลตเวลาทำสองอันมารวมกันเนี่ยไม่ว่าจะนมไม่ว่าช็อกโกแลตเนี่ยยังไงผมก็ให้เป็นที่หนึ่ง ในแบรนด์ญี่ปุ่น โอเคครับงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อน อี พี หน้าจะเป็นอะไรยังไงอย่าลืมติดตามชมกันได้ใน Rubsarb Production อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับว่าเอ้ยนี่ชอบช็อกโกแลตรสนี้มากกว่าหรือว่าเอ้ยนี่นะมีของประเทศนี้ของประเทศนี้ของประเทศไทยอันนี้อร่อยกว่ายังไงก็อย่าลืมเขียนข้างล่างนะครับแล้วก็ส่วนคนที่มีโอกาสได้มาญี่ปุ่นนะครับก็อยากจะให้ลองซื้ออันนี้กลับไปฝากเพื่อนๆหรือว่ากลับไปฝากอะไรก็ได้ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่อะไรก็ว่าไปหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมาญี่ปุ่นแล้วเพื่อนมาญี่ปุ่นก็ฝากส่งฝากซื้ออะไรกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันอืมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ